ข้อ 445 ธรรมและธาตุที่ครบครันทั้งสองภาวะเป็นเทวะแท้ หน้า 185 ข้อ 446 ภาวะที่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่ธาตุไม่ใช่เทวะแท้ หน้า 187 ข้อ 447 เทวะแท้ต้องดับความเป็นเทวะเองได้สำเร็จจริง หน้า 188 ข้อ 448 ภาวะเทวะแท้นั้นคือปัญญาที่ทำบุญเป็น หน้า 189 ข้อ 449 ผลงานที่อาตมาทำมาจะ50 ปีแล้วนั้นชี้บ่งสัจจะได้ หน้า 191 ข้อ 450 เพราะสิ่งที่เป็นที่มีนั้นมันยืนยันความรู้ความจริงได้ หน้า 193 ข้อ 451 เทวะที่มีความเป็นธรรมและความเป็นธาตุ หน้า 195 ข้อ 452 สิ่งยิ่งใหญ่มากก็คือเทวะที่มีธรรมะสองยึดกันอยู่ หน้า 196 ข้อ 453 กระบวนการที่ทำให้อธิจิตเกิดผลสัมมาสมาธิแท้ หน้า 197 สัมมาสมาธิแท้คือการเกิดการตายที่ครบเทวะ หน้า 200 ข้อ 455 มูลสูตร 10 คือหลักสำคัญที่ตรวจสอบความจริง หน้า 202 ข้อ 456 ฐานสูงสุดของโลกุตระ คือผู้มีอุเบกขาในเทวะ หน้า 204 ข้อ 457 เทวะนี้แหละคือธรรมะสองรากฐานของสัจจะแท้ หน้า 207 ข้อ 458 เทวะจึงยิ่งใหญ่เป็นความจริงครอบจักรวาลแท้ หน้า 209 ข้อ 459 มูลสูตร 10 จึงเป็นทั้งรากเขาทั้งที่สุดแห่งที่สุด หน้า 211 ข้อ 460 ฌานของพุทธจึงเป็นพลังงานจิตที่เป็นคุณวิเศษ หน้า 213 ข้อ 461 เพราะฌานของพุทธมีปัญญาจึงเป็นคุณวิเศษ หน้า 216 ข้อ 462 ความสงบระงับในฌานของพุทธเป็นคุณวิเศษที่รู้ยาก หน้า 220 ข้อ 463 วิเวกกับปัสสัทธิ สงัดหรือสงบ แตกต่างกันยังไง หน้า 223 ข้อ 464 แม้แต่วิเวกผู้มิจฉาทิฏฐิยังไกลจากวิเวกอยู่เลย หน้า 231 ข้อ 465 วิชชา 8 เริ่มจากวิปัสสนาญาณก็ยังรู้ยากมาก หน้า 233 ข้อ 466 ผู้ยังไม่มีวิปัสสนาญาณก็ยังไม่มีอัญญปัญญา หน้า 235 ข้อ 467 การออกจากกามคุณห้ามันไม่ใช่แค่เอาร่างออกไป หน้า 238 ข้อ 468 วิเวกสามของพุทธลึกซึ้งวิเศษกว่าธรรมวิเวกเทวนิยม หน้า 240 ข้อ 469 ที่ว่าวิเศษของพุทธก็คือ ทำธรรมนิยามห้าได้จริง หน้า 242 ข้อ 470 อนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่วิเศษของพุทธเป็นวิชชา 8 หน้า 244 ข้อ 471 ฌานของพุทธเป็นคุณวิเศษเพราะทำให้เกิดบุญ หน้า 246 ข้อ 472 บุญของพุทธเป็นคุณวิเศษที่เข้าใจได้ยากมากแท้ๆ หน้า 249 ข้อ 473 ผู้แยกกายแยกจิตได้สัมมาทิฏฐิ จึงจะมีนิพพาน หน้า 251 ข้อ 474 กิเลสมีแท้หรือกิเลสมีเก๊ด้วยหรือแยกกันยังไง หน้า 253 ข้อ 475 พุทธปฏิบัติธรรมมีลำดับ ละเอียดประณีตน่าอัศจรรย์ หน้า 257 ข้อ 476 ผู้คล้องอยู่ในถ้ำเป็นผู้อันกิเลสมากปิดบังไว้แล้ว หน้า 259 ข้อ 477 การประหารกิเลสนั้นจะทำได้เพราะมีปัญญา หน้า 263 ข้อ 478 พุทธชื่อว่าอเทวะ เพราะประหารเทวะสำเร็จจริง หน้า 264 ข้อ 479 ในเทวะนั้นแยกธาตุแยกธรรมได้ลึกล้ำยิ่ง หน้า 267 ข้อ 480 ฌานของพุทธจึงมีลำดับละเอียดน่าอัศจรรย์จริงๆ หน้า 282 ข้อ 481 โลกุตระคือผู้มีอุเบกขาในเทวะ หน้า 286 ข้อ 482 ผู้บรรลุธรรมมีทั้งความรู้และความจริง หน้า 287 ข้อ 483 พุทธศาสนาเป็นประชาธิปไตยที่วิเศษยิ่งของตัวเอง หน้า 488 ข้อ 484 ประชาธิปไตยที่วิเศษยิ่งของตัวเอง หน้า 291 ข้อ 485 กรรมที่ทำให้จิตวิญญาณเกิดโลกุตระจิตได้ หน้า 294 ข้อ 486 นักปฏิบัติธรรมที่เป็นคนจนไร้ปัญญาจึงถ่วงสังคม หน้า 297 ข้อ 487 ผู้รู้แจ้งโลกอัตตาจึงสามารถดับโลกดับอัตตา หน้า 297 ข้อ 488 อนัตตาคือความดับโลกดับอัตตาในตัวเรา หน้า 298 ข้อ 489 ปัญญาเจ็ดจะทำให้โสดาบันรู้ตัวเองได้แท้จริง หน้า 299 ข้อ 490 รู้ให้แท้ ปัญญาไม่ใช่ธาตุอย่างเดียวกันกับเฉโก หน้า 300 ข้อ 491 ปัญญาที่รู้ยิ่งกว่ามโนมยอัตตา นั้นคืออย่างไร หน้า 301 ข้อ 492 ผู้สัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกาย จึงจะดับอาสวะได้หมด หน้า 303 ข้อ 493 สายปัญญามีสัมมาทิฏฐิมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้น หน้า 303 ข้อ 494 พิจารณาความในพระไตรปิฎกกันให้แม่นๆคมๆ หน้า 305 ข้อ 495 ข้อความที่มีอยู่ชัดๆในพระไตรปิฎกเล่ม 36 ข้อ 42 หน้า 306 ข้อ 496 ปัญญาจริงๆที่เป็นของพุทธแท้ๆเป็นอย่างไร หน้า 307 ข้อ 497 โลกกับอัตตามีมากมายหลายหลากที่ต้องเรียนรู้ หน้า 308 ข้อ 498 นัยสำคัญของมิติแห่งบุคคลกับนิพพาน หน้า 309 ข้อ 499 ผู้ปฏิบัติจนกระทั่งบรรลุอนัตตาธรรมแท้จริง หน้า 310 ข้อ 500 นัยสำคัญของมิติแห่งบุคคลกับนิพพาน หน้า 311 ข้อ 501 อัตตาหรืออนัตตาเป็นอจินไตยที่รู้ไม่ได้แค่คิด หน้า 512 ข้อ 502 อัตตาต้องปฏิบัติจริง จึงจะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงได้แท้ หน้า 313 ข้อ 503 ทุกข์อยู่ที่ยึดอัตตาและโลก เพราะมีอวิชชา หน้า 314 ข้อ 504 ชาวพุทธยุคนี้หลงผิดไม่มีศีล จึงไม่มีความเป็นพุทธ หน้า 315 ข้อ 505 ชาวโลกทั่วไปไม่มีศีลเป็นตัวกำหนด จึงไม่ใช่พุทธ หน้า 317 ข้อ 506 ชาวพุทธยุคนี้ไม่มีศีล จึงไม่มีความเป็นพุทธ หน้า 318 ข้อ 507 ความจริงของพุทธต้องมีศีลกำหนดทุกขั้นทุกชั้น หน้า 319 ข้อ 508 ความละเอียดในศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณ หน้า 320 ข้อ 509 ยิ่งศีลข้อ 3 ก็ยิ่งมีนัยยะที่สุขุมซ้อนเนียน เชิญอ่าน หน้า 321 ข้อ 510 ย้อนไปอธิบายศีลข้อ 2 แค่สิ่งของดูกันชัดๆอีกที หน้า 323 ข้อ 511 ความยึดเป็นของตัวของตนนั้นยิ่งใหญ่มากจริงๆ หน้า 324 ข้อ 512 ยิ่งความเห็นแก่ตัว selfish นั้นยิ่งซับซ้อนลึกมาก หน้า 325 ข้อ 513 สัมประสิทธิ์ของพุทธนั้นรู้จักความซับซ้อนนี้ได้ หน้า 327 ข้อ 514 ความซับซ้อนนี้แหละ คือพลังงานพิเศษที่วิเศษ หน้า 330 ข้อ 515 พลังงานพิเศษที่วิเศษ ถูกควบคุมได้ด้วยปัญญา หน้า 332 ข้อ 516 ปัญญาที่รู้จักรู้แจ้งรู้จริง เทวดา คือเทวะที่แท้จริง หน้า 333 ข้อ 517 ศาสดาสองศาสดาในโลกที่เป็นโลกียะกับโลกุตระ หน้า 335 ข้อ 518 นัยยะเดียวกันนี้ หากมีปัญญารู้รอบก็รู้จบแน่นอน หน้า 336 ข้อ 519 ผู้ทรงไว้ซึ่งสุขทุกข์อยู่ คือผู้มีอธรรมอวิชชา หน้า 337 ข้อ 520 ผู้พ้นสุขพ้นทุกข์ จึงคือผู้มีอธรรมหรือมีธรรม หน้า 528 ข้อ 521 ธรรมะสองคือเทวธรรมา หรือความเป็นเทวดา หน้า 340 ข้อ 522 ธรรมะสองคือเทวธรรมา หรือความเป็นเทวดา หน้า 341 ข้อ 523 ศีล เครื่องวัดความเป็นคน และเป็นศาสนาพุทธ หน้า 343 ข้อ 524 อาตมาจำต้องยืนยันความเป็นคน เป็นศาสนาพุทธ หน้า 345 ข้อ 525 อาตมาจำเป็นมากจริงๆ ที่ต้องบอกตัวเองออกมา หน้า 346 ข้อ 526 เหตุก็คือท่านผู้รู้ทั้งหลายยุคนี้ ยึดผิดเป็นถูก มืดสนิท หน้า 347 ข้อ 527 ผู้เริ่มนับได้ว่าเป็นคนขั้นต่ำสุด ก็คือมีศีลห้า หน้า 349 ข้อ 528 ผู้จะนับว่ามีใจสูงขั้นต่ำสุดก็ไม่ฆ่าสัตว์ หน้า 351 ข้อ 529 อุบัติเทพที่สูงกว่าสมมุติเทพนั้นคืออย่างไร หน้า 353 ข้อ 530 ผู้มี